อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อาจเปิดคลิปแปลกนิดนึงนะครับ <laughs> คลิปนี้นะครับเนื้อหาเนี่ยจะเป็นการถ่ายบรรยากาศการ meeting ซึ่งการ meeting ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการย่างแพะและการนำเอาอาหารของแต่ละคนเอามาแบ่งกับคนที่มาร่วมงานกันนั่นเองนะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันในคลิปกันเลยแล้วกันนะครับแต่แน่นอนครับเราไม่ได้สนุกกันจนลืมศาสนาแน่นอนในท้ายคลิปจะมีการนะซีฮะห์จากอาจารย์ไฟซ้อนพุ่มดอกไม้ด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการรอช้างั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
วันนี้นะฮะเพจชิมชวนแล้วก็ฮาชิมชวนทาง YouTube นะครับ เราชวนมาทำแพะย่างกันใช่ไหมบางซิด
ใช่ครับ
นี่นี่คือแพะหรือแมวฮะเนี่ย
อันนี้หมาไม่ใช่ แพะครับ
<laughs> นี่เราเราสั่งเขาจัดการมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ฮะ ต้องบอกว่าท่านด็อกเตอร์ศาสตราจารย์พนะท่านไฟซ้อนทุ่งดอกไม้คนสั่งมาครับผม
อ๋อเชือดเองป่ะเนี่ย
ครับผม เชือดเองสิครับ
ไม่ใช่หมายถึง
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ อันนี้ไปสั่งที่ที่ฟาร์มมา แล้วให้ฟาร์มเนี่ยก็เป็นคนเชือดให้
อ๋อ ครับผมนะวันนี้เนี่ยเราจะมี meeting กันใช่ไหม
ใช่ใช่จากบางอาชิมเนี่ยอยู่ที่ที่บางกันที่บ้านบางอาชิมนี่แหละครับ
อ่านี่มีนี่ฮะมีบังสุไลมานนะฮะวันนี้มาร่วม meeting ด้วยบังชากิดครับนะฮะอาจารย์ไฟซ้อนนะฮะไม่ใช่ท่านเปรมอะไรทั้งหลายนะฮะ <laughs> โบกมือหน่อยฮะอาจารย์ไฟซ้อนอ่าสลามฮะเพื่อนๆนี่คือการแต่ตอนนี้ขั้นตอนคือการหมักแพะไว้
ครับผม หมักไว้ก็เผอิญว่าสูตรเนี่ยก็ได้มาจากบางทิตวาน ครับเขาบอกว่าให้เอาอ่าซอสฝาเขียวเนี่ยหนึ่งขวดใหญ่เทลงไปเลยหมักเข้าไปแล้วก็อ่าพริกไทยเนี่ยก็แล้วแต่ประมาณสักครึ่งถุง
อืม ฮะ อ่า ครึ่งถุงเลยเหรอ
ใช่ฮะ แต่ว่าผมจะเพิ่มสูตรผมเองไปด้วย
อ่ะ สูตรของคุณคืออะไร
โดยการใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บฮะ
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นเบาหวานเด็
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะฮะ
ใส่นิดนึงครับพอพอพอให้มีรสชาตินิดนึงเปรี้ยวหวานมันเค็ม
ครับ อือฮึ
ใช่เปรี้ยวหวานมันเค็มฮะแต่ตอนปิ้งไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ครับ อันนี้นี่คือชุดแรกเนาะชุดแรกของการ
ใช่ใช่
meeting นะครับที่มาเตรียม
เรียกว่าชุดเตรียมสถานที่ฮะ
ชุดเตรียมสถานที่อันนั้นน้องอะไรนะครับ ฮาบีบุลล้อนี่อะไรนะครับ
ฮัสบุญเหรอ
ฮะ ฮัสบุลล้อฮาบีบุลล้อฮัสบุลล้อนะฮะมาอยู่กับเราด้วยนะในเพจวันนี้ติดตามได้นะครับกับเพจของเราวันนี้เป็นช่วงพิเศษที่จะมา meeting กันแล้วก็มีแพะย่างกัน
อืม นี่นะฮะ
บรรยากาศของการย่างแพะเป็นแบบไหนในช่วงหลังหลังละหมาดบ่ายไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็จะเตรียมรอไปก่อนจะมีพี่น้องเนี่ยที่ทางวัชแนลหรือว่าที่ที่ชวนชวนมาก็จะมากันหลายคนอยู่ประมาณสิบสิบกว่าคน
อ่า อ่าใช่
สิบยี่สิบคนได้
ครับผม
ก็เช้านี้ก็มาเตรียมเตรียมไว้ก่อน
ครับคอนเทนต์คอนเทนต์ของเราย่างแพะแล้วเป็นยังไงอีกนะครับคนที่มาร่วม meeting ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ก็มากินอย่างเดียว
มากินอย่างเดียวแต่ละคนก็คือนำอาหารมาคนละหนึ่งอย่าง
ใช่ใช่ใช่ครับ แล้วแต่ครั้งเนี่ยคือน้องท่านใดที่สะดวกนะครับ
นะฮะ
อยากจะเอาอาหารน่ะที่ที่มาเนี่ยก็แบบเอามาหาร่วมได้หรือว่าอยากจะมาช่วยเพื่อเป็นเงินอะไรก็ได้ก็ก็แล้วกันเพราะเราก็มา
อ่า อืม อืม
meeting กันนะครับ เงินก็ไปซื้อของมานั่งกินกันนั่นเอง
ครับผมก็เหมือนกับมานั่งคุยกันนะ
ใช่ ตอนนี้นะครับของกินเนี่ยก็ที่ตอนนี้เริ่มทำไปแล้วก็มีลูกชิ้นปิ้ง
พักผ่อน อ่าลูกชิ้นปิ้ง
อ่าลูกชิ้นปิ้งนะฮะ
อ่า
ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นเอ็น
ครับผมอันนี้คือ
นะครับยี่ห้อเบ
อันนี้คือเครื่องในมันใช่ไหมบางซิด
ใช่ใช่ครับ
อ่า โอ้อย่างว่าอย่างนี้เรียกว่ามันสดจริงใช่ไหมบางสุไลมาน
สดสดสดนะ
<laughs> เดี๋ยวเราคงได้ดูกันนะครับว่าเราจะขึ้นขึ้นแท่นย่าง
ใช่ ตอนนี้ก็หมักไว้ก่อน
ประมาณกี่ชั่วโมง
สัก สักชั่วโมงสองชั่วโมงให้มันเข้าเนื้อก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนย่างเดี๋ยวมาเจอกันทีหนึ่ง
สักชั่วโมงสองชั่วโมง ฮะ ได้ครับได้ได้ได้ครับผม
ครับผม เดี๋ยวพาไปกินลูกชิ้นก่อน
ไปกินลูกชิ้นไปไปดูไปไปหาอาจารย์ไฟซ้อนหน่อย อาจารย์ไฟซ้อนนะฮะนี่คือโต๊ะโผใหญ่ meeting ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
แล้วเด็กกุรบาน
สองเนื้อย่างธรรมดาครั้งที่สามแกะย่าง
แกะย่างอันนี้ครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่
มาชาอัลลอฮ์สี่ครั้งแล้ว
มาชา ฮะทำไมอาจารย์ถึงอยากอยากกินอาจารย์
มันผมว่าผมว่า มันไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะกินแต่เราอยากจะรวมตัวกันแล้วก็คุยกันสนุกสนานนะฮะ
อื มเป็นอามีดใหญ่ของของกลุ่มเลยนะฮะในการอามีดใหญ่นี่คืออามีดใหญ่ในการกินนะฮะ
ลูกคอตู้
ว้าน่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 า
ลงไปก่อนลงหักหักหักไปไปไป
อ่า มันยังไม่อยากตายใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
เดี๋ยวมันได้ตายแน่ใช่ป่ะ
ครับผมครับผม
<laughs> ก็อาจารย์เดี๋ยวช่วงละหมาดบ่ายแล้วใช่ไหมวันนี้
อินชาอัลลอฮ์ครับใช่เราก็จะเปิดกันพิธี
เปิดพิธีกิน <laughs> ก็ตอนนี้ก็มีทยอยทยอยนำอาหารมาแล้วก็
เปิดฟลอร์ เปิดฟอร์เปิดฟอร์ ครับผมตอนนี้ก็ ย่างลูกชิ้นกันมีอาหารอะไรบางอย่างที่เราทานกันได้ก็ทานทานกันไปก่อน
ครับ อืมอยู่ที่ไหนเนี่ย
คลองสิบเจ็ดครับ
บ้านคลองสิบเจ็ด
บ้านสวนคลองสิบเจ็ด
บ้านสันคลองสิบเจ็ดฮะเพื่อนๆครับเดี๋ยวช่วงที่แพะขึ้นแท่นย่างเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับและถึงตอนนั้นเนี่ยคนทีมที่จะมาก็จะค่อยๆทยอยมาและนำอาหารมารวมรับประทานกันมาร่วมรับประทานกันด้วยนะครับ
เป็นเชื้อเพลิง
อีกลูก
ทางทางนี้ทางนี้ เต็มเต็มตัวเต็มเลย
อ่าตอนนี้นะครับหมักแพะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวรอเอาแพะไปปิ้งเอาไปปิ้งย่างกันนะแต่ตอนนี้รอไฟก่อนไฟไฟกำลังเพิ่งจะเพิ่งจะก่อเราไปเลยเราไปทางนู้นนะทางนู้นนะมีมีไส้ย่างนะมันบิวนั่นน่ะเนื้อไอ้พวกเครื่องในเอาแพะมาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแป๊บ
นี่ฮะแพะหมักเรียบร้อยสองชั่วโมงเศษๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอสักพักนึงครับรอให้ไฟได้ที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา มาเอาแพะขึงกันแล้วก็เดี๋ยวรอเอาแพะมาปิ้งย่างกัน
เนี่ย
ระวังนะนะ ใครเข็นรถไปทับต้นอะไรเขานะ
มายาครับเป็นไงบ้างครับทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้ ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เผาบ้านเผาเมือง
เผาบ้านเผาเมืองโอเคครับ นี่ครับเรากำลังขึงแพะ จะเสร็จแล้วนะฮะ
เพจผมวันนี้นะฮะรวมทั้งทางช่อง YouTube ฮาชิมชวนชวนมา meeting กันวันนี้นะครับที่บ้านของผมเองนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ร่วมงานกันนะครับวันนี้เราย่างแพะกินกันนะครับหลายคนเดินทางมาถึงแล้วนะครับบังบิวนะฮะ production ของเรานะฮะอยู่มุมนู้นนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้ก็มี เพื่อนๆค่อยๆทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวดูฮะบังบิวนี่กระบี่มือหนึ่งของ production นะครับบังบิวครับ
ครับผมมือหนึ่งครับอีกมือล้วงกระเป๋า
อีกคนหนึ่งซาบิกครับผมบางซาบิกมาถึงแล้วอักด้วยอักด้วยไม่ยอมนั่นนะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมากันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมแพะย่างกันในวันนี้นะครับว่าฝีมือในการหมักของบังนาซีดเนี่ย เขาคุยนักคุยหนาว่านี่เป็นสูตรเขาจะอร่อยหรือเปล่าตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราเอาขึ้นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็รอการมาสมทบกันตอนนี้เนี่ยนะฮะโต๊ะอาหารไม่พอแล้วเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยครับนำอาหารมาคนละอย่างสองอย่างนะแบเซนเนี่ยนะครับ ก็นำของมาให้หลายอย่างมากนะครับนั่นแบยาฮะแบยาแบยา นี่อันนี้ก็อยู่ฝ่าย production นะฮะเพื่อนร่วมงานของผมนี่มากันหลายคนแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยมาเดี๋ยวก็คงจะได้แนะนำกันว่าวันนี้มีใครมาร่วม meeting แล้วก็ทานแพะย่างกันรวมทั้งอาหารอื่นๆที่มาร่วมรับประทานกันด้วยนะครับ ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับช่วงของวันนี้กับเพจของเราครับ
วันอาทิตย์เอาแพะแพะเสร็จแล้วเหรอครับ
ยังครับยังครับนี่ไก่ไก่ย่างฮะ
ไก่อ๋อไก่
กินรอก่อนกินรอออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
อ๋อ แพะช้าไปใช่ไหมปะ
ฮะ แพะย่าง อุ่นไหมครับ
เพื่อนๆครับแพะนี่แพะเหลือตัวเท่านี้แล้วนะฮะดูฮะตัวนี้กี่ตัวนี้กี่โลนะฮะอาจารย์
ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้าโลนะฮะเราจะทานกันตัวเท่านี้นะฮะแต่อันนี้แค่เป็นส่วนประกอบของกิจกรรมในวันนี้นะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าฝนก็ไม่มีนะฮะล้อให้ครับว่าแรกๆเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าจะได้ย่างกันหรือเปล่านะครับจะเป็นแพะสับแล้วก็ไปทอดหรือเปล่า แต่ก็ได้ทานแน่ๆแล้วฮะแพะย่างวันนี้ฮะขอบคุณแบเซนด้วยนะฮะวันนี้นำของมาสมทบอิ่มไปด้วยกับน้ำชาฮะน่ะน่ะฮะ
ครับผม
มาฮะบอกว่า คอยดูสูตรสูตรของคนนี้ฮะคุยหน้าคุยหนาฮะว่าสูตรหมักแพะสูตรอะไรก็ไม่รู้ฮะย่างไปย่างมาเดี๋ยวตัวนิดเดียว
ตอนแรกเขาบอกบอกมาแค่นี้ฮะผมดันทุลังครับผม
บอกฮะแค่นี้ นะฮะแล้ว
เสริมไปอีกนิดนึง
แล้วลองได้ชิมยัง
ยังยังสดอยู่เลยบ้าง
ยังนะ ยัง เพื่อนฮะนี่อีกท่านหนึ่งมาถึงแล้วนะครับครอบครัวบาริดวาวันนี้เอาอะไรมาร่วมทาน
ครับผม วันนี้เอาเอเคเนี่ยมาสองรสเลยรส
โอ้โห
รสช็อกโกแลตกับรสธรรมดารสวานิลา
นะครับแล้วเอามานี่ให้ผมกินเหลือมาร่วมร่วม
เอามาให้พี่น้องที่มาวันนี้กินด้วยเอามาฝากเจ้าของบ้านด้วย
โอ้โหจะจากกันหรอครับ
แต่ต้องแต่ต้องทานน้อยๆนะครับ
มันจะได้ได้
เนี่ย
<laughs> บางริดวานนี่เมื่อกี้นะฮะสูตรหมักแพะนะฮะนี่บอกแล้วว่าสูตรบางริดวานแต่บางนาซีดบอกว่าเอาสูตรผมปนไปด้วยเดี๋ยวลองดูฮะว่าอร่อยหรือเปล่านะแพะตอนนี้รอแพะอยู่แต่ตอนนี้บางริดวานเดินทางมาถึงแล้ว
อร่อยแล้วนะ ตามอยู่ครับเพจนี้ไอ้ที่
ตามไปไหน
ตามดูทุกครั้งเลยที่ไปลงแต่ถ้าอันไหนไม่ทันก็คือไม่ได้กดถูกใจถ้าอันไหนถ้า
เหรอจริงอ่ะ ไม่ได้จริงไม่ได้ไม่ได้ต้องกดถูกใจแล้วดูใน YouTube ด้วยนะอ่ามี YouTube ด้วย
อินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์
อ่ะ
พยายามกดให้พี่น้องดูดูกันเผื่อจะได้แบบว่าเขาติดตามอาหารส่งเสริมของมุสลิมเราด้วย
ครับแล้วก็วันนี้มาเนี่ยมาท่านพาครอบครัวมาด้วยนะฮะมาร่วม
ครับผม
meeting กันไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราแบ่งโซนชัดเจนนะเดี๋ยวบอกว่ามาปะปนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะ
อ่าใช่ใช่เรายังรักษาหลักการอยู่
นะ ใช่ครับแล้วพอช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกต่างคนต่างกลับบ้านเนี่ยมันก็จะมีไฮไลท์ในเรื่องของการนาซีฮัตด้วยนะบรรยากาศแบบนี้เราจะเกิดขึ้นจะเป็นอาจารย์ไฟซอลหรือจะเป็นบางวานเดี๋ยวว่ากันนี่
ครับ เอาทำเลยวันนี้ ใช่ อินชาอัลลอฮ์หรือจะเป็นบางหรือบางมหาชิมก็ยังไม่รู้
มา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 ใครจะมากันบ้างนะตอนนี้มากันเรื่อยๆก็ให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ
ครับผม
ได้ดู ตามสบายเลยนะบางอาดาม
มีเอาน้ำ
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้
เออผมยืนยิ้มยิ้มมี่หน่อย
ได้มาแล้วฮะอันนี้ขาซ้ายขาขวาครับผมด้านไหน
อันนี้อันนี้เดี๋ยวก็
สองขาหลัง
ขาเลยครับ
อ่าอันนี้อันนี้
ขาหลังขาหลังแพะเริ่มแล้วนะครับแพะแพะ
เคียงครับเคียงครับเคียงครับ
เดี๋ยวผมจะได้ขอ
เคียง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 
สักนิดนึง ดูซิว่าอร่อยไหม
อ่ะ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  อันนี้คมกว่า
ขอขอมั่ง
อันนี้อันนี้คม
เส้นพอ
แต่ว่าต้องตอนนี้
เออฝีมือแร่นะฮะบางบิวบางบิวกำลังแล่อยู่
ไม่เพราะว่า รอบที่แล้วไง
ใส่เกลือไปหน่อยนึง
มามากินนี่
ขอขอชิมหน่อยเซบางมีน
ซอสมันมีหวานหวานไหม
แพะย่าง
มายิง
อาจารย์
ต้องกินอันนี้ต้องกินอันนี้
อ๋อ
ต้องกินอันนี้บอกแล้วต้องกินอันนี้
ได้ได้ได้
ร้อน
ต้องกินอัน
ใครใครถ่ายรูปหน่อยดิบอกว่าแพะลงแล้วนะ
บิสมิลลาห์แพะ
ผมจิ้มตัวนี้ให้ได้เลย
ตัวไหนตัวไหน
มันมัน
นี่นะ
โอเคเลย
จิ้มแจ่วไม่ทันนะ
จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยชอบทานแพะนะแต่ฝีมือหมักของบางซีนะฮะก็โอเคนะใช้ได้อยู่
มีนมีนหันช้าแล้วมีน
หนักไปทางอะไรฮะ
ฮะ
หนักไปทางเค็มเปรี้ยวหรือว่า
เค็ม เค็มไปนิดแต่อร่อยแต่อร่อยฮะ
คือเขาไม่ได้ล้างมือฮะลืมล้างมือก่อน
สุดยอด
เยอะใส่แค่
อีกทีอีกคำ
เข้ามา
สุดยอด
ลงเก้าอี้ได้แหละ
นี่คือไฮไลท์ของการ meeting วันนี้นะฮะ บางบิวเป็นไงบ้างบางบิว
ถามบางมิว
เป็นไงฮะบางบิว
กัด
เฮ้ย
กัดนิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้
ที่สำคัญนะไม่ทันไม่ทันใจบางซาบิกฮะบางซาบิกบอกโอ้โหช้าจังหันไม่ทันใจ นี่คือส่วนแรกนะฮะเพราะว่ายังรอเพื่อนๆอีกหลายคนกำลังเดินทางมานะฮะเพราะถ้ารีบเนี่ยอาจจะเพื่อนๆที่มาหลังๆอาจจะอดอาจจะมีอย่างอื่นแทนนะฮะ
มันอร่อยนะมึง
สุดยอดฮะสุดยอด
ไปตัดต้นที่เขาปลูก ไอ้ต้นนี้ก็เป็นวัชพืชไม่ตัดตัดต้นที่เขาปลูก
อุ้ย
เหลืออุ้มอุ้มเข้านิวมูนเลยน่ะ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดชะอมอย่างเดียวนี่หว่า จริงๆแล้วนะไม่เหม็นไม่เหม็นแบบที่เขาบอกว่านะเหม็นเหม็นสาบอ่ะนะผมผมว่าโอเคเลยนะ
นี่ขนาดลูกลูกลูกไอ้
ลูกอะไรฮะอันนี้ลูกอะไรลูกอะไร
ปิกาปิ
ยังอร่อยเลย
นี่ ลูกอะไรนะครับ
กาปิกา
ยังอร่อย
บางหวาน อร่อยไหมบาง อร่อยเหรอ
ไม่มีกลิ่นเลย
นี่เช้าๆเนี่ยเขากินกันหัวแพ้กันไปแล้วนะผมไม่ทันได้ได้ถ่ายภาพมานะเพื่อนๆน้ำจิ้มก็มีหลายสูตรด้วยนะฮะสูตรลุงสาสูตรพี่ยาเดินป่าแล้วก็สูตรอีกหลายๆสูตรเลยบางมีนมาที่หลังนั่งเงียบเลยไม่คุยกับใครเลย บางมีนหันหน้ามาหน่อยนะเป็นไงบ้างบางมีน
ของร้านโจ๊กนะเจ้าของร้าน
ร้านโจ๊กฟาริดะ
นี่นี่ นี่ครับไม่ทันแล้วครับมีดมีดไม่รอแล้ว
อ่า ไม่รอครับมือเลย
อาจารย์เรามือ
อันนี้เอ่อจากเพจ ชวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กดกดซับได้สองครั้ง
มาแล้วครับบางดาวุฒนะบางดาวุฒมาถึงแล้ว
เดี๋ยวกดซับครั้งเดียวครับเดี๋ยวอันไลค์ให้สองครั้ง
นี่บางฮีมก็มาบางฮีมมาถึงแล้วนะฮะบางฮีม
ครับกินอะไรมายังครับ
นี่เพื่อนๆครับ อาหารที่สมาชิก meeting ในวันนี้แต่ละคนนำมานี่บางดาวุฒมาลายทัศน์นะฮะข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้บางดิดวานฮะเอแคร์สองรสไม่ได้มีมาแค่นี้นะฮะมีมาหลายกล่องส่วนบางดาวุฒนี่นะฮะบางดาวุฒจักรพงศ์นี่เอาอะไรมานะเอาแกงอะไรมานะ
ครับ ครับผม แกงเผ็ดไก่ครับ
แกงเผ็ดไก่
ครับ
อ่าส่วนบางฮัมซานี่มี ปลานิลลุยสวนแล้วก็นกกระทาทอดมานะฮะก็อร่อยกันไปฮะระวังไขมันหรือเปล่าค่อยว่ากันอีกทีนะผมนี่ต้องค่อยๆชิมฮะวันนี้ชิมเยอะไม่ได้นะต้องระวังเหมือนกันนะฮะ นะฮะบางคำนัสุรวานฮะ
อันนี้ทำอะไรทำ vlog ฮะ
ครับผม
ช่องอะไรฮะ
ฮาชิมชวน
ดีมากๆช่องนี้ไปกด subscribe กันเลยนะครับ
กดยังฮะ
อ่ากดแล้วผมกด
กดแล้วเหรอ
ชอบมากเลยนะ
สุดยอดครับ
ดีน vlog อะผมโอ้โหชอบจริง
ขอบคุณมากเลยครับผม
ชิมชวน
ชิมชวนฮะ
ชิมชวนอย่าลืมห้องนี้ดี
แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับฮาชิมชวน
อีกอนาคตยูทูบเบอร์
ที่ไหนแนะนำก็ inbox มาได้นะ inbox ทางเพจมาได้เผื่อให้บางฮาชิมเนี่ยไปชิม
จะไปไม่ไปแล้วแต่ว่าง
ไม่คิดตังค์ชลบุรีก็ไป
ไป
เชียงใหม่ก็ไป
ไป แต่บางทีต้องไปกับผมนะ
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับสำหรับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงให้เราได้มารวมตัวกันในครั้งนี้นะครับและการรวมตัวกันของเราในครั้งนี้หรือว่าในครั้งที่ผ่านๆมานั้นมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การมารวมตัวกันเพื่อรับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นการมารวมตัวกันเพื่อสร้างญะมาอะห์สร้างทีมนะฮะให้ทีมของเรา มีความเข้มแข็งเป็นญะมาอะห์ที่ มีความประเสริฐเป็นญะมาอะห์ที่ได้รับความบารอกัตนะสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องญะมาอะห์ก็คือพระหัตถ์ของอัลลอฮ์นั้นจะอยู่กับญะมาอะห์ นั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือบุคคลที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มอยู่รวมกันเป็นญะมาอะห์ เมื่อมีญะมาอะห์เกิดขึ้นมีกลุ่มเกิดขึ้นแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมามันก็ต้องมีเรื่องของอุคูวะห์มีญะมาอะห์มันก็จะมีอุคูวะห์อุคูวะห์ก็คือการที่เราจะต้องเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็โกรธกันหรือรังเกียจกันก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าเมื่อมีญะมาอะห์แล้วอุคูวะห์ก็เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่มีญะมาอะห์เมื่อมีญะมาอะห์มีอุคูวะห์สิ่งที่ตามต่อมาก็คือมะฮับบะห์นั่นก็คือความรักนะฮะระหว่างพวกเราในญะมาอะห์ในความที่เรานั้นเป็นพี่น้องกันความรักความผูกพันมันก็จะเกิดขึ้น และประการสุดท้ายเมื่อมีญะมาอะห์มีอุคูวะห์ มีมะฮับบะห์ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นจากเราก็คือเรื่องของฟาอิดะห์ฟาอิดะห์ก็คือประโยชน์นะฮะประโยชน์ที่จะต้องเกิดขึ้นจากการที่เรารวมตัวกันเป็นญะมาอะห์ ดังนั้นแล้วผมอยากที่จะให้พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยให้พวกเราทุกคนได้ทำประโยชน์สักอย่างหนึ่ง เริ่มต้นจากตัวของเราเองที่จะมีประโยชน์ต่อคนในครอบครัวต่อคนในสังคม แล้วพอเวลาเมื่อเรารวมตัวกันเป็นญะมาอะห์ก็ขอให้ประโยชน์ที่เราได้ทำกันเอาไว้ของแต่ละคนเนี่ยมันมารวมกันแล้วมันก็จะเกิดประโยชน์ที่มากมายให้กับสังคมของเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นสี่ประการที่ผมอยากที่จะเตือนตัวผมเองแล้วก็ฝากกับพี่น้องนะครับญะมาอะห์ อุคูวะห์ มะฮับบะห์ แล้วก็สุดท้ายก็คือฟาอิดะห์นะครับญะมาอะห์ก็คือการอยู่กันเป็นกลุ่ม แล้วเมื่ออยู่กันเป็นกลุ่มก็จะมีอุคูวะห์ มีความเป็นพี่น้อง เมื่อมีความเป็นพี่น้องก็จะมีมะฮับบะห์ มีความรัก และสุดท้ายเมื่อเกิดความรักและญะมาอะห์ความเป็นอุคูวะห์ก็ต้องมีฟาอิดะห์ มีประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็คนในสังคมนะครับ ก็ฝากกับพวกเราทุกคนไว้เท่านี้นะครับ อักูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลิซัมบะวัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม